สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ฝรั่งเนาะที่เรานำมาทำเป็นกิ่งแม่พันธุ์เนาะเพื่อที่จะ เสียบยอดทาบขายหรือว่าเสียบยอดทาบแล้วก็เอามาขยายเพื่อที่จะทำผลขายเป็นเชิงพาณิชย์เนาะซึ่งผมจะบอกเกริ่นๆไว้เลยว่าการซื้อกิ่งพันธุ์เนี่ยหนึ่งแหละ เราต้องเลือกคนที่เราไว้ใจนะครับก็เราต้องสืบเสาะหาข้อมูลได้เนาะว่า กิ่งพันธุ์น่ะที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอามาจากที่ไหนนะ เราก็ต้องมีการหาข้อมูลนะว่าที่ไปที่มานะของกิ่งพันธุ์เพราะว่า ผมเคยเจอมานะจากประสบการณ์ก็คือ ไปซื้อกิ่งพันธุ์หงจ้วนซื้อมานะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือแตงโมนะอะไรประมาณนี้ก็คือลักษณะใบเขาอาจจะคล้ายๆกันนะครับหรือว่าอาจจะไม่คล้ายกันเลยนะก็คือหมายถึงว่า ช่วงแรกที่ผมยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อกิ่งพันธุ์ต้นฝรั่งเนาะ และทีนี้ แปลงข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นการ รวบรวมกิ่งพันธุ์ของฝรั่งนะซึ่งใบแดงก็มีนะครับใบแดงพวกแดง อยุธยา3เนาะหรือว่าเป็นศรีสะเกษ2เงี้ย แล้วก็พวกควายสยามพวกหยาดที่พวกอะไรก็มีเยอะแยะเนาะแต่ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือ หงจ้วนสือผลกลมเนาะที่มาจากไต้หวันจริงๆนะครับผมซึ่ง สิ่งที่ผมรอมา ตั้งนานนะก็คือผมพยายามสืบเสาะหาสายพันธุ์นี้ที่แบบมีที่มาที่ไปที่มาเนาะซึ่งผมไปได้มาจากแปลงของพี่นิวเนาะ ก็คือของพี่นิวนี่คือก็เขาก็จะเป็น แปลงแม่พันธุ์ของฝรั่งไต้หวันที่เป็นรุ่นแรกๆที่นำเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี62เนาะซึ่งก็คือ ผมได้เอามาลงนะครับกว่าจะได้มานะก็คือยากมากนะก็คือตอนนี้มีประมาณ20ต้นเนาะ ตอนนี้ก็คือมีประมาณ20ต้นแล้วนะครับและทีนี้ผมก็สั่งมาอีกประมาณ20-30ต้นเนาะ ก็จะมีหงจ้วนสือผลกลมที่ผมจะนำมาปลูกเพิ่มจากเดิมเนี่ย20ต้นก็จะเป็นประมาณ 40-50 ต้นเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีพวกเจินจูแดงนะครับเพิ่นหงมี่เนาะเพราะว่าผมจะพยายามรวบรวมสายพันธุ์ของไต้หวันนะให้เยอะๆนะก็คือ จากนี้ไปก็มีอะไรที่เป็นชื่อของไต้หวันอย่างเงี้ยผมก็จะเอามานะเอามาลงไว้แล้วก็ถ้ามีรสชาติดีอย่างเงี้ย ของไต้หวันผมก็จะมารวบรวมไว้ที่แปลงนี้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนาะก็คือฝรั่งที่เรา ปลูกกันนะครับจะเป็นพวกใบแดงหรือว่าชื่อแปลกๆชื่อที่เป็นภาษาไทยกันนะครับส่วนมากนะก็จะ เอา ยีนหรือว่าเอา เมล็ดนะครับของไต้หวันเนาะเอามาเพาะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่เนาะมันก็จะกลายเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ไปเนาะก็มันอาจจะทำเงินให้หลายๆคนที่เป็น เจ้าของสายพันธุ์เนาะแต่ว่าของผมก็คือจะพยายามรักษาฝรั่งพันธุ์ดั้งเดิมไว้นะครับที่แปลงนี้นะครับก็คือก็จะขยายเรื่อยๆเหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆเลยก็คือจะมีหงเป่าสือนะที่รสชาติดีมากๆนะแล้วก็หงจ้นสือนะครับที่รสชาติจี๊ดจ๊าดพอได้เนาะซึ่งผมจะทำเป็นเชิงพาณิชย์เนาะส่วน แปลงนี้เดี๋ยวผมก็จะ รอพี่นิวนะเสียบยอดให้อีกประมาณสัก20-25 วันนะผมก็จะเอามาลงอีกเนาะก็จะเป็นทำเป็นแปลงขยายพันธุ์ของหงจ้วนสือไปเนาะก็จะไปปลูกที่แปลงใหญ่แล้วก็ทำเป็นกิ่งพันธุ์ขายนะถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ลองทักผมมาได้นะ inbox มาได้ผมก็จะทำ เสียบยอดให้หรือว่าทาบกิ่งให้ตามออเดอร์เนาะราคาก็ไม่แพงหรอก ก็อยากให้รู้ว่า แปลงของผมเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์พวก ที่เชื่อถือได้เนาะจาก แปลงใหญ่ที่เขา หาข้อมูลมาให้สืบเสาะข้อมูลมาให้เนาะนั่นก็คือ จะบอกว่าการที่จะเลือกกิ่งพันธุ์เราต้อง มีการคัดกรองคนพอสมควรนะเพราะว่าก่อนที่เราจะได้ของดีเนี่ย มันก็ต้อง สืบหาข้อมูลนะเพราะว่าผมก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะผมก็เลยแบบทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย นำไปดูแล้วก็ตัดสินใจว่าควรจะ เลือกซื้อ แม่พันธุ์จากที่ไหนเนาะวันนี้ผมก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากกับทุกๆคนครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม